นมัสการครับอาจารย์ครับผม
อืมเจริญพรคนไม่โจก เจอุ
เจ้าพาเฮง
พาเฮงเมื่อฮ้อนพากันฮ้อนบ่
บ่ฮ้อนแล้วครับอาจารย์ผมแอบเปิดอยู่แล้วครับ
ว่ามันจะเสียกับไฟตัวไอ้จุด
อู้อาจารย์ครับ
อืม
เมื่อกี้นี้
ฮ้อนเอ้าโอ้ยแดดก็แดด
ครับ ออกไปข้างนอกข้าวเดียวหนึงอุ้ยว่าเป็นอยู่กลางเตาอบ
มันสิเล่นบ่ได้สงกรานต์สิเล่นได้บ่
แต่ว่าเขาว่าช่วงสงกรานต์อาจจะมีฝน เพราะว่าตามข่าวของกรมอุตุครับอาจารย์ ที่จริงตั้งแต่มื้อนี้ไปนี่สิเริ่มมีฝนจักหน่อยเด้ครับ
มียัง
มื้อนี้ครึ้มจักหน่อย
คือมื้อมื้อเช้าวันฝนสิตก
ครับ แต่ว่าถึงแม้จะมีเมฆบ้างประปราย แต่ว่าอากาศยังร้อนคือเก่า
อ่ามีอะไรบ่นี่
ครับมาตามนัดที่ครับอาจารย์ครับพระอาจารย์ว่าก่อนจะลงไปชลบุรีให้เขามาหาพระอาจารย์ก่อน
ก่อนสิไปมื้อนี้ไปมื้อนี้บ่
ว่าสิลงตอนแรกนะครับ
แม่นบ่อู้คือว่าคือว่ามื้อเช้าพู้นกันกันกันมื้อเช้าก็มาตีห้าตัวก่อนสิไป
บ่ครับคือเช้านี่ก็คือประมาณตีหนึ่งตีสอง
จากนั้นล่ะหรือว่ามาช่วงตีหนึ่งตีสองก่อนสิไปเนาะมันไปไปนอนให้เขา
เอาคันมาเด็กปานนั้นเจ้อูสิได้มานำติมาเด็ก
มาหยังมาหยัง
ครับ
ตามสัญญาหยัง
ตามสัญญาโค้งสุดท้าย อาจารย์ว่า
คนผู้ชายมันก็มันเลขมันอยู่หั่นล่ะ
แหม่
อยู่ส่ำนั้นล่ะเลขมันบ่ไปไสดอก
เย
แต่ว่าเลขเสียหยัง
ก่อนอื่นพระอาจารย์นะครับ ติดค้างที่ไปที่มาของ 40 เป็นหยังคือฟัน 40สันนี่ฟันมุนอัญญะเลยครับ
ตัว
ตอนนี้ 40 นี่
ออกลาวเอเตเลยติ
มันปุ่น
แม่นครับ ฟันปุ๊บก็ออกเล่าก่อนเลยนะครับ
เอาลาออกแล้วบ่40ออกมื้อใดหนิ
ออกตั้งแต่มือที่ลงคลิปไปเลยครับผม
บ่
วันศุกร์
อืมแต่มื้อนั้นน่ะ
นะครับ วันศุกร์เลยออกตั้งแต่วันศุกร์804 นะครับสามตัวแตก
อืม
แต่ว่ามือว่านนี่โอ้ยคนโชคกระโดดใส่ยางใหญ่นะครับหงายหลังตึมเลยหงายหลังตึมเลย
ไปเตะ
นี่แหละขันย่ำจะกระโดดใส่จังๆนะครับ มันมันเป็นจังซี่ตลอดนะ
ยามว่ายามให้คักๆบ่เอาติ
ครับ เอาแต่ว่ากับว่าบ่กล้ากระโดดซักจังซี่แหมครับอาจารย์
บ่จังบอกว่ามื้อนั้นน่ะมื้อวันศุกร์ว่าศูนย์มันอยู่หลักสิบหลักสิบว่าซั่นน่ะ
ครับ
เอาตัวหยังก็ได้ว่ามา
40 ก่อนอื่นก่อนอื่น
เลข
40 ก่อนครับ
เลขซุมนั้นน่ะไปพุ่นใกล้ๆมือผมอยู่หั่นสี่ศูนย์น่ะบ่
ครับ
ปู่เอามาให้ปู่บะขาว
นี่ไงที่ไปที่มา
บอกแล้ว
ปูปูตาปะขาวเอามาให้คือเลข 40
เอามาให้แล้วเพิ่นก็ไปก็เลยเพิ่นมากับเพิ่นมากับหมู่เพิ่นจังซี่นะเพิ่นมากับหมู่เพิ่น
ว่าแล้วว่ามันต้องมีที่ไปที่มาชอบส่วนตัวมันเป็นไปบ่ได้ที่สิบ่มีที่ไปที่มาแม่นบ่
ที่ที่ว่าอยู่ซื่อๆสิขึ้นมักซื่อๆนี่
เพราะนั้นตัวมื้อนั้นก็ถาม
นะครับ คือถ้าถ้าคนอื่นเนี่ยต้องต้องมีที่ไปที่มาแต่ว่าถ้าเป็นคนไม่โชคนี่ขึ้นมักก็คือขึ้นมักโหลดจังซี่เด้ครับพระอาจารย์
เดี๋ยวเท่านั้นเด้อ
แต่ว่าพระอาจารย์ยอมเปิดเผยแล้วนะครับ 40 เนี่ย ปูตาปะขาวเอามาให้พูดถึงปูตาปะขาว ปูมามากนานพอสมควรเลยนี่ครับอาจารย์
ไปแล้ว
เนี่ย
เอามาให้แล้วก็ไปฝากไว้ เอาของกูให้มึงไอ้กูไปแล้วยังเปิดว่าซั่น
โอ้
ก็เลยไปยังเปิดเลย
ครับพอปูไปปุ๊บเพิ่นเอามาเป็นกระดาษเหรอครับ
อืม อืม
เป็นเอา
เป็นในกล่องในกล่อง
อ๋อ
คือจังกล่องนี่คือจังนี่ล่ะ
คล้ายๆครับกล่องของขวัญมีหยังที่เคย
อืม
ที่ปู่เคยเอามาให้แต่กี้
เดี๋ยวจะว่าจะฟ้าเปิด ไปก็ได้เปิดว่าซั่น
ให้ปู่ไปก่อนจั่งค่อยเปิดนะครับพอปู่ค่อยหลังค่อยหลังปู่ปุ๊บพระอาจารย์ก็เปิดเบิ่งทันที
อืม
40 วงแดงจึ่งครึ่ง
อืม
นะครับ
นั่นน่ะเลขที่มาที่สุดน่ะ
ครับ
แล้วก็ไปออกเหล้าแขนบ่เลยท่าน
บ่แม่นปู่เพิ่นเอามาจากลาวบ่ครับอาจารย์
ตักแล้ว
40 นี่
อืม
ปู่ภูมินี่เอา 096 กับ 16 มาให้
อืม
นะครับเนาะโอ้โหบ่แม่นบ่แม่นเอา 96 มาให้คือบอกว่าถวายไข่96 ฟอง
อืม
แต่ว่า 16 นี่คือคนที่มาถวายไข่หลังจากปู่ไปแล้ว ผมจะไงครับอาจารย์
เลข
อีก 16 ฟอง
อืม เลขปูก็คักก็มีสองตัว
096 กับ 417
บ่ล่ะ ของปูอีหลีน่ะวงกลมนั่นน่ะของปูใหญ่กับปูขาว
อ๋อ
ที่วงที่วงสองวงหั่นน่ะ
ครับ 417 นี่พระอาจารย์ตีเอาจากปริศนา
เออ
นะครับ417 กับ 47 ตีเอาจากปริศนาที่ปูมาว่าเอาเอาไข่ว่างไว้ก่อนเรามีเลข6มีเลข5แล้วก็มีกุ้ง แล้วก็มี7ปูบอกว่ากุ้งนี่กูจะให้เป็นหนึ่ง
อืม
นะครับพระอาจารย์ก็ตี17ทันทีแล้วกับนางรำที่มานำนะครับ พระอาจารย์ก็ได้ตีเป็น417
แต่ตัวนี้นี่คือตัวแรกที่แรกนี่ล่ะ
ครับ 96 ฟอง
เออ
ที่ปูสั่งมา
อืม
นะครับ แล้วก็เลขที่ปูตาปะขาวเอามาให้คือ 40
อืม นั่นน่ะมีเท่านั้นน่ะ
แต่ว่า 40ออกลาวไปแล้วดิ
งวด
ออกเล่าแล้วก็ออกให้ได้
ออกลาวแล้วสิบ่แม่นตัวแถมหั่นบ่ลงไปตารางไหม ลงไปตารางแล้วแถมอีก16ฟอง
16 ฟองแล้วครับ
แม่น
แต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขที่บ่ได้ออกจากปากปูหรือว่าถ้าปูบ่ได้ให้นี่มันมักจะบ่ค่อยออก นะครับ แต่ว่าก็บ่รู้คือกันทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้
ก็หนึ่งคือเก่าล่ะเดะ
นะครับ
กุ้งสิให้เป็นหนึ่งหั้นเด้
แสดงว่าเจอุชอบหนึ่งหกนี่นี่
ว่าดีๆศูนย์เก้าหนึ่งโอ้ศูนย์เก้าหนึ่งมันบอก
ครับ มันจะเป็นหนึ่งเก้าหก
มันจะเป็นศูนย์หนึ่งหก
อ๋อ
เนี่ยอาจารย์ก็มา
เก้ามันจะเป็นหนึ่งนี่
อืม
เข้าใจบ่
โอ้
เป็นไง นั่นแหละ มีส่วนบ่
คือครับถ้าว่าว่าจังสี่คือ
อ๋อก็ยัง
กุ้งนี่กูจะให้เป็นหนึ่งศูนย์เก้าหกอาจจะเป็นศูนย์หนึ่งหกก็ได้
อืม
อืม
เพราะปูว่ากุ้งนี่จะให้เป็นหนึ่ง
กุ้งสิให้เป็นหนึ่ง
ครับแล้วตัวเลขที่มีหนึ่งก่อนหน้านี้คือหนึ่งหก
อืม
อ๋อ
เนี่ย
ศูนย์อยู่ตัวนี้ใช่ไหม
อุ้ยครับแมน
ศูนย์อยู่ตัวหน้าเลขหก
ครับแมน
อืม
กุ้งอยู่ตัวหน้าเลขเจ็ดแต่ว่าตัวกุ้งสิให้เป็นหนึ่งบัดนี้ตัววงกลมตอนที่เอาไข่มาให้ก็เป็นศูนย์หกโอ้ศูนย์เก้าหกเนาะ
ครับ
มาที่นี่ตัวกุ้งนี่ไปไปเป็นหนึ่งมันก็สิแม่นตัวนี้ตัวนี้
หนึ่งหก
จักแล้วเราก็เดาเอาคือกัน
เออแต่ว่าถ้าปู่บอกว่ากูจะให้เป็นหนึ่งนี่ก็
มีสิทธิ์เป็นศูนย์หนึ่งเจ็ดก็ได้เดะ
แต่พระอาจารย์บอกว่าจังซี่ที่ครับ
ค่ะ
บนเนี่ยต้องมีระหว่างเก้ากับหนึ่งนี่ต้องมาให้เห็นนะครับคำที่ปู่บอกว่ากุ้งสิให้เป็นหนึ่งเนี่ย เป็นที่ปู่เสียงสนหรือว่าปู่บังหรือเปล่า อันนี้ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ พระอาจารย์ก็บ่สามารถรู้ได้
เชียง
ฝันจังซี่
เชียงส่วนไว้แบบศูนย์เก้าหกสิบหกมันก็ต้องใจแล้วเนี่ย
อ๋อ บ่ครับคือมาบังบังคำเว้าซื่อๆไหมครับ
นั่นแหละ
มาบังคำเว้า
งวดนี้บ่เสี่ยงส่วนหรอก
เสียงเหมือนโตแล้วครับอาจารย์
เพราะว่าศูนย์
เสียงมันเลยจนบ่เห็น
ศูนย์เก้าหกแม่นบ่
ครับ
บัดนี้กับสิบหกแม่นบ่บัดนี้กุ้งก็จะเป็นหนึ่ง
ครับ
เก้าก็จะเป็นหนึ่งนั่นน่ะ
ครับเก้าสี่เป็นหนึ่ง
อืมนั่นล่ะ มันก็ตัวเดียวกันต้นต้นตัวบัดนี้
ครับระวังมันจะเป็นศูนย์หนึ่งหก
อืมเขาก็ซื้อกันไว้พร้อมน่ะ
โอ้พระอาจารย์นะวิเคราะห์คืออยู่ครับ
คืออยู่
ครับ
บ่คือเลยเพิ่นวางซั่นเนาะ
ขนาดฝันเองนี่คือยังต้องวิเคราะห์อีกนะครับ นี่คือจริง ๆ แล้วไม่สามารถรู้ได้ เพราะว่าเป็นแค่เพียงความฝันสิบอกว่าพระอาจารย์ฟันให้แน่ฟันให้แน่
อืม เออ
สิฟันตัวใดจังสิมันเป็นไปบ่ได้อีหลีครับ
อันนี้ครับเพิ่นว่าจะให้เป็นหนึ่งกุ้งจะเป็นหนึ่งนี่ มันก็จะเป็นมามาบ่ต้องเก้าหกมันบ่ต้องไปตีไกลเลยบ่ไปตีเก้าหกเลยเป็นจังซี่บ่
ครับ ครับ
นั่นน่ะ
FC พลาดคลิปนี้นี่ คือสิพลาดอย่างแรงเลยนะครับพลาดคลิปนี้นี่พลาดอย่างแรงเลยสิสิบ่ฮู้ว่าสิวิเคราะห์ไปในทิศทางไหนนะครับ
แล้วแต่เพิ่นบ่บอกนี่กุ้งก็จะเป็นหนึ่งน่ะมันบ่
ครับ
กุ้งมันเคยเป็นหยังมันเคยเป็นเก้ามันบ่
ครับเคยเป็นเก้าเคยเป็นเจ็ด
เออนั่นน่ะ
ครับ
บัดนี้เพิ่นสิให้เป็นหนึ่ง
ครับ เอาจากต้นจนถึงปัจจุบัน จากตองวดจนถึงสุถึงตอนนี้นะครับคำเว้าของปูพุ่มเนี่ย คือให้ถวายไข่96 ฟอง นี่ อันแรกคำสั่งที่สองคือ กุ้งกูสิให้เป็นหนึ่งเนี่ยครับ นี่คือคำเว้าของปูสองคำของจุดที่เด่นๆที่จะต้องวิเคราะห์ที่จะต้องตีให้ออกนะครับ
นั่นน่ะมันจำนี่ล่ะตัวที่ผมเขาก็รับแล้วเนาะ
ครับ
อืมตัวเขาก็ให้แล้วในที่ผมมันมาล่างๆอย่างบ่ล่ะ
ครับ แต่ว่าปูตะบะขาวนี่คือบ่ต้องตีเด้อครับ
มันก็เป็น อืม
ปูตะบะขาวไม่ต้องตีนะครับแต่แปลกที่ครับอาจารย์ ปูตะบะขาวกับปูพุ่มนี่มากคนละลักษณะปูพุ่มจะให้เป็นปริศนาจะมีปริศนาตลอด แต่ว่าปูตะบะขาวเนี่ยมาเขียนให้ท่นๆเลยมาเขียนมากกับขีเขียนให้เลย ออกก็ออกบ่ออกก็แล้วไป ต่างกันที่ดีครับ
ปู่พูดว่าค่อยๆกิน
ค่อยๆกิน
มันก็เลยเป็นปริศนา
อืม
มันกินได้ก็บ่หมด
ครับ
อยู่ในนี่นะ
ครับ
นะ
สิค่อยๆกินหรือสิกินแค่เดียวเท่านั้น
อืม
นะครับ
อันก็คันกินแต่เดียวมันจบไปแล้วตลอดแล้ว
ถ้ากินทีเดียวจบไปแต่โดนแล้ว คนมีโชคก็สิบ่มีหม้องที่สิไปถ่ายคลิปมาให้เบิ่ง
อันนี้ก็ว่าค่อยๆกินเนี่ยถือแม่นบ่ถือแม่งสินะ มันก็บ่แม่นว่านั่นเนาะมันบ่ล่ะ
ครับ
ก็ความฝันเนาะ
ครับ
มันจะกระทั่งบนทั้งล่างไปจังซี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ งวดหน้าแม่นงวดหน้ามันเนาะสัญจรเนาะบาด
ปีตอนนั้นมิถุนาพุ่น
เดือนใดก่อนครับ
มิถุนา
ทุนาบ่คือไกลแท้โอ้ยรอบ่ไหวแท้ครับอาจารย์น่ะสิรอแต่เลขสัญจร
อืมไปบอกเขาไปบอกเขาจนก่อนไป
กองสลากน่าสัญจรจักอ่าสองเดือนสัญจรเทื่อหนึ่งจั่งซี้น่าจะดี
อืมไปบอกเขาตัว
เอานี่ก็คือสรุปแล้ว
สรุปนี่ถ้ามีบ่ได้เคลื่อนเด็กบ่ได้เคลื่อนใด
นะครับไม่เคลื่อน
เคลื่อนแต่ตะวันกุ้งจะเป็นหนึ่ง
อ่า
จับจับจุดดีๆโลด
คือกุ้งเสียเป็นหนึ่งคือปริศนานั่นแหละนะครับ เป็นปริศนาอยู่แค่จุดเดียวนะครับเอากลับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ เป็นความฝันของพระอาจารย์นะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็ลองไปเลือกซื้อเลือกจับฉลากกินแบ่งรัฐบาล เด้อครับผมไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
เพราะว่า อาจารย์ว่าติดอันสี่เจ็ดกับสี่ศูนย์เอาลงมาลาง
ครับ ติดสี่ลงล่าง
อืมหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ศูนย์หกนี่แหละถึงเทิง
ครับ เอาง่ายๆอย่างซี่เนาะครับอาจารย์เนาะ
อืม
ถ้าอยากจะรุ่นสองตัวท้ายเนี่ย ให้ซื้อติดซีนะครับให้ซื้อสลากติดซีถ้าอยากจะรุ่นรางวัลที่หนึ่งให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ติดหนึ่งกับติดเก้าถ้าอยากจะลุ้นรางวัลที่หนึ่งก็ลองไปพิจารณาเบิ่งว่าจะลุ้นรางวัลไหน แต่ว่าถ้าจะลุ้นรางวัลที่หกสิซื้อตัวใดก็ซื้อโลดครับ
อืมแต่เสียงก็มีส่วนเลย เพราะว่าว่าเพราะว่าก็ที่ว่านั่นมันต้องมีเก้ากับหนึ่งเพราะว่าเพิ่นว่ากุ้งสิเป็นหนึ่งนี่
ครับ
อืมก็เลยว่ามันต้องมี
ท่านอาจารย์ก็ยังบ่แน่ใจคือกันว่าตกลงสิเป็นเข้าหรือสิเป็นหนึ่ง
อืม
ครับ จริงแท้แน่นอนเป็นยังไงพระอาจารย์ก็บ่ฮู้คือกันนะครับ
บ่กันฮู้ก็สิสิมาอืมต่อให้ปริศนาเฮ็ดหยังเนาะคันฮู้
คันฮู้นี่พระอาจารย์สิสะกิดคนมีโชคว่าฟาดตัวนี้โลดเด้อฟาดตัวนี้โลดเด้อ
จ้าง บอกหลายเที่ยก็บ่ฟาดจักเที่ยหรอกมันสิฟาดแต่เลขคนอื่นพุ่น
ผมก็ฟาดแต่เลขตัวเจ้าของมักแหล้วครับอาจารย์ครับ เป็นจั่งซั้นอีหลี
ก็สิบ่เป็นจั่งซั้นบ่ผู้ใดก็ได้
ครับ
เจ้อุ๊คือกันน่ะ คันมักก็จั่งค่อยเอาเดะคันบ่มัก
ครับบ่มักก็บ่เอาคือว่าจั่งซั้นล่ะเนาะ
มันซั่น มันซั่นปู่สิกล้าว่ามันโง่เนาะ
โอ้ย ผมก็ได้ยินแต่พระอาจารย์นี่แหล้วครับว่า พระอาจารย์นี่เว้าดูอีหลีเดะ
เป็นหยัง
เอาก็แม่นตัวล่ะเลขมันก็อยู่ในมือเจ้าของ
ห่าลางเทื่อจักแม่นจักเป็นปู่ว่าหรือบ่ว่าพระอาจารย์ว่ามาก่อนแล้วนี่ ว่าผมก็คิดอยู่เดะครับ ปู่คือสิเว้าดู๋แท้ว่าแต่คนมีโชคมันโง่มันดู
ผู้เว้าเที่ยเดียวเฮามาเว้ารู้เฮาเว้ารู้ซื่อนี่
บ่ครับ
มันโง่ซื่อนี่
เอาโอเคครับผมลองไปพิจารณาเด้อครับผม
เด้อมีแต่นั้นล่ะ
ครับอ่าขอบคุณ
งวดนี้บ่เคลื่อนหรอก
ครับ ไม่เคลื่อนไปไหนเลย
เบิ่ง
อืม
สิมีโค้งสุดท้ายอีกบ่นี่
เป็นหยังคือบ่เคลื่อนแต่มันร้อนเลยบ่เคลื่อน
โอ้มัน ขี้คร้านย่าง ขี้คร้านเคลื่อน
มันเคลื่อน
อิ
บ่เคลื่อน
บ่เคลื่อนเพราะว่ามันร้อนโอ๊ยปวดหัวเด้บัดนี้ผมก็ได้
อือมันร้อน โอ้
เอา
ร้อนโพดร้อนโพจนบ่เคลื่อนติ
แล้วแล้วเด้อบาดนี้ครับ เว
พุ่นน่ะ
เรื่องจริง
ล่ำเวลาเราก็ได้
ใกล้ๆมื้อมื้อๆจังถามอีกจังมาต้องลองมาถามอีก
ครับ
ค่ะ
ว่ามันสิมีหยังบ่
ผมก็สิโทรมาหาพระอาจารย์ลงอยู่ครับ ก่อน
อืม
สักวันที่สิบสี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเนาะ
อืม
อ่ะจังไดวันนี้ก็รบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม
อืมสาธุสาธ
จ้า
ุ
โอ้ยคลิปแรกที่นี่ลง.